สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้อยู่ที่ร้าน เค พี เอ็น กมลรัตน์เจริญพาณิชย์นะครับผมบ้านตัดซอเขาแก้วเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ วันนี้จะพามาดูการต่อวงจร แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดโซลาร์เซลล์ชุดนอนนานะครับผม จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆนะครับ ในชุดวงจรแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับก็ประกอบคร่าวๆไปด้วยอ่าหนึ่งเราต้องมีแผงนะครับ วันนี้เราใช้แผงขนาดสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับผม ก็มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ต้องมีตัว charger control นะครับ แล้วก็มีตัวแปลงไฟนะครับ จากไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี นะครับ หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผม และชุดเบรกเกอร์นะครับผม ป้องกัน ตัวนี้นะครับจะป้องกัน surge นะครับ ป้องกันฟ้าลงนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็น เบรกเกอร์ของ แผงโซลาร์เซลล์อันนี้เป็น เบรกเกอร์ของชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของไฟกระแสสลับนะครับ นี่ก็จะเป็นปลั๊กใช้ทั่วไปนะครับ โอเค <coughs> ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาดูว่าการต่อยังไงเดี๋ยวเรามาดูวงจรนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆ ตอนนี้ดูนี้ ครับ จากแผง ชุดควบคุม โซลาร์ charger นะครับนะครับผม ก็จะมีบอกชัดเจนนะครับสำหรับใครที่มือใหม่นะฮะ มันก็จะมีอยู่หกช่องด้วยกันนะครับ ช่องนี้จะเป็นคู่นี้นะครับ บวกลบจะเป็น ชุดแผงแผงโซลาร์เซลล์รับจากแผงโซลาร์เซลล์มานะฮะ ชุดนี้ก็จากแบตเตอรี่นะครับ ส่วนชุดนี้เป็นชุด ไฟที่ discharge เขาเรียก discharge นะไฟที่เราจะใช้ออกไปนะครับ <coughs> คร่าวๆวงจรประมาณนี้นะฮะ อ่า มาไล่กันเลย จากแผงนะฮะแผงมานี่นะฮะ แผง จากแผงแล้วก็เข้าชุดเอ่อ ชัดเอ่อโทษทีนะครับ เอ่อเข้าตัว surge นะครับ อันดับแรกเข้า surge ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ต้องต่อสายดินนะฮะตัวนี้ต้องต่อสายดิน อ่าต่อหลักดินให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เราก็จะจำมาที่เบรกเกอร์ ของชุดแผงนะครับ วิ่ง วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับปึ๊บ เข้าแผงตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะต่อ ชุดแบตเตอรี่มานี่นะฮะ ไปร่วมแบตเตอรี่ ชุดหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งแล้วก็ วิ่งขึ้นมา ให้มันผ่านอ่า ชุดนี้นะฮะเบรกเกอร์อีกชุดหนึ่ง เอาเบรกเกอร์ตัวนี้คุมไว้นะครับ เพื่อเราจะปล่อย ปล่อยขึ้นไปหา อินเวอร์เตอร์นั่นเองนะฮะ ส่วนอินเวอร์เตอร์แล้วก็ คลุมด้วยเบรกเบรกเกอร์อีกชุดหนึ่งนะครับ จะได้ปลอดภัยเวลาใช้งานนะฮะ แล้วก็ต่อปลั๊กมาใช้งานนะฮะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ลูก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ match กันกับแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์พอดีนะครับ ใช้ต่อวันก็ ใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงพอได้อยู่นะครับ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ แวะมาเชิญ อ่า แวะมาชมนะครับ ที่ร้าน เค พี เอ็น นะครับ กมลรัตน์เจริญพาณิชย์ บ้านตัดซอเขาแก้วเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับผม